คุณหนิงบอกว่าไม่อยากจะเรียกว่าตัวเองเป็นนักเขียน ใช้คำว่าเป็นนักเล่าเรื่อง แล้วก็เป็นนักเล่าเรื่องที่ดีมากซะด้วย เธอเล่าเรื่องผ่านงานเขียนออกมาได้น่าสนใจ ทั้งสองเล่มแรกก่อนหน้านี้ก็คือฉันคือเอรี่กับประสบการณ์ข้ามแดน และฉันคือเอรี่กับประสบการณ์ท่องคุก วันนี้นะครับสดสดร้อนๆเพิ่งออกจากแท่นพิมพ์มาไม่กี่วัน ฉันคือเอรี่กับประสบการณ์ใหม่ไกลเกินฝัน จะน่าสนใจ มากกว่าสองเล่มที่แล้วมาสักกี่มากน้อย จะตื่นเต้นเข้มข้นขนาดไหน เดี๋ยวได้รู้กันผ่านปากคำของพี่หนิงของเรานะครับ โดยพิธีกรที่จะมาสัมภาษณ์ เจาะลึกประเด็นต่างๆ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือคุณไก่มีสุขแจ้งมีสุขนะครับ พิธีกรสาว เสียงใสนะครับ จากรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงนะครับ ทางไทยทีวีสีช่อง 3 จะขึ้นมาพูดคุยบนเวทีนี้นะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมง หลายๆท่านนะครับ ถ้าฟังแล้วมีข้อสงสัยอะไร เก็บไว้ในใจนะครับ แล้วช่วงท้ายเปิดโอกาสให้ซักถามกันได้กับพี่หนิงโดยตรงนะครับ